เอาให้ได้
เปิดให้ได้ลูกเปิดให้ได้เปิดไอ้นี่ให้ได้
ได้คนละคน
เอาไม่ข้ามแล้วคนนี้
คนนี้แหละ เออคนนี้แหละ
นั่งตรงนั้นเลยไม่ได้หรอก
เนี่ยเห็นไหม
รับ
ไปเลย
เอาเลย
บอส
ข้างหน้าเรา
หน้า ดูหน้าด้วยดิ
เจ๊ดำไปไหนวะ
แต่ดักไม่มาแล้วคืนเนี้ย
เจ๊ดำไม่มาเปิดได้แล้วป้าไว้เขาเล็งที่เองนะ
ไปเอาใหม่ลูกรับใหม่
รับศาสตร์ไปเลยลูก
ดูเบอร์14ไว้สาดไปหลังๆหน่อย
รับ
ไปเลย ไอ้ตัวนี้เอาให้ออกก่อน
โอ
เดี๋ยวใจ้เย็นๆลูกใจเย็น
ต้นเติบ
เหมือนลูกกระจุ่มเลยไอ้คนเนี้ย
เออ ระวังเส้นนะระวังเส้น
ใจเย็นเด้อ
โอ้ยเจ็บคอแล้ววะ
ไม่ข้ามยังเกี้ยวเลย
เออ
ข้ามมาอีกแล้วกูคิดว่าไม่ข้ามมันนะ
เออ
เอาละ
ดูลูก
อ้าว
ไอ้บอส
โอ้โห
ไอ้ลูกที่ให้รับมึงไม่รับ เออ เออลูกที่ให้รับมึงไม่รับ
ลูกแรกมึงรับเลย
ลูกหน้ามึงแท้
เดี๋ยวไม่ได้ สาย อ่ะไปเปลี่ยนไอ้โบ๊ทดิ
ใจเย็นใจเย็น
จะดูเหมือนมีมึงอะ
หน้าใคร
มีมึงเล่นคนเดียวอะ
ไอ้เปิดจิ๋วลงให้หน่อยเลยเรียกไอ้นี่ลงให้
เล่นเป็นคนเดียวอะ
มันไม่ถึงว่ะมันไม่ถึงว่ะ
เครียดอะไร
โอ้ยโดนัทนั่งบังอ่ะ
เครียดเลยไง
โดนัท
โดดตบตัวยังไม่ถึงส่งเลย
นั่งฝั่งนี้ได้ปะ
ดูรองเท้าจะมัดปากคาปูนมันนะ
นั่งฝั่งนี้ได้ปะถ่ายอยู่
อยู่ที่ตูดกูว่าลูก
ไอ้ไปผิดที่แล้วนะไอ้ผิดที่แล้ว
นี่
ไอ้เขารับไม่ได้อ่ะ
ผิดที่แล้ว
เขามอง
เขาไม่รู้เด็กน้อย
เหยียบเส้นอีกแล้ว
ได้แล้วได้ไหมเย้
บอส ไอ้บอส ไอ้บอสจะเหยียบเส้นแล้วเมื่อกี้
โอ๊ตระวังเหยียบเส้น
บอส ระวังเหยียบเส้นนะ
ใจเย็นลูก
เหยียบเส้นเออเมื่อกี้นี้
เอาเด็กๆเขารับไม่ได้อะ
อันเนี้ยเขาจะจับแล้ว
เออ
ดีแล้วเยี่ยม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  ใจเย็นบอสใจเย็น
ดูเส้นด้วยลูกดูเส้นด้วย
บอส10 ลูกให้100ไปเลยเออ
ลงบอ
ลงเด้อ
มาได้
ลง
ลง
ลง ลง
อ้าว ลงหรือออก
ลง
ลงค่ะ
ลงถ้าออกเขาชี้แล้ว
ออกก็ออกไปครับ
เอ้า แล้วเมื่อกี้บอกเราได้อะ
เออลงเขาลังเลไงเขาก็เลยบอกออก
ไม่ให้จำบอล
เออ
เลยอะ เอ้า เอ้ามึงวิ่งไปถึงแล้วมึงไม่จับมันขึ้นมันแล้ว
วิ่งไปอย่างนี้ไง
ใจเย็นใจเย็น
วิ่งไปดูบอลว่าตกตรงไหน
ออกเนี้ย
ตั้งใจดูบอลดูบอล
ออก ไม่ได้นะข้างตัวเองทีออก
ดูบอล
กูก็ดูอยู่นี่ไง
นั่งไปเลย กินได้ปะ
มาเล่นสามลูกมาเล่นกันไปแล้วมันงงกันเอง
รีบนั่งบนบอลเนี่ย
ไม่ต้องหนึ่งสองไปเลย
มันต้องศาสตร์อย่างเดียว
ตั้งเลยลูกที่สองสามอย่างเดียวลูกที่สามก็มองหาไม่เจอโอ้
ถ้ามาเหมือนเดิม ที่บอกว่าบัง
มึงเล่นไม่ดีอะโดนัทบอกแล้วมึงตั้งใจ
ไอ้โดนัท ไอ้โดนัทบังกล้องมันบัง
ใจเย็นใจเย็นดูลูก
ออกไป เสียงตาลอยากล้มกันแล้วนะ พี่เจมจำพูดแล้วถูกไหม
สองลูกลูกเสมอ
เตะบอลตั้งแต่ทั้งวันตั้งแต่เช้า แต่งกัน เออ
อ้าว
ไอออกก็ด่านะ
บอกว่าออกก็จะเดินมาตบเลยหรอกนะ
ครูขอเช็คออก
กรรมการนะดูซ้ายดูขวาไม่ลงไม่ลงอะ
เขารอให้ผู้ปกครองบอก
ตาไม่มีหรือไงนะ
เขารอให้ผู้ปกครองบอก
เดี๋ยวรอสัญญาณก่อน
โดนลีน
ไป เออ
อ้า
เมื่อกี้ใครชนะเมื่อกี้ใครชนะ
ใจเย็นใจเย็น
แม่งอีกสองลูกจะชนะอยู่แล้ว
เดี๋ยวรองเท้าหลุด
ก่อนลูกไอ้จิ๋วไม่ได้
ซ้ายไปไม่รู้ ไปเลย เออ มัน
อ้า
ไม่รับแล้วมึงจะหันทำไม มันหลอกเพื่อนทุกทีเลย
ลูกมันหนักแล้ว
มันเป็นอะไรจะบอกมาตั้งแต่ตะโก้แล้วมึงอะ
ตัวมันเองมันนะ
มันหลอกเพื่อนตลอด
มันถอยหลังมาบอส บอสถอยหลังมาอีก
หูรองเท้าเรื่องอะไร
ลื่น บอสถอยหลังมาอีกบอส
ว่ามันหลอกเขาว่า
รถมึงหลอกมันตั้งแต่ตะโก้แล้ว
บด
มันหลอกเขาตั้งแต่ตะกร้อแหละ
บดหลอกขายวะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้นั้นก็อยากลงไม่เอาลงก็ทิ้ง
เฮ้ยไอ้หนูจะเดินออกมาทำไมเขาไม่ได้เรียกเธอไอ้ตัวเล็ก
จ้ะ
เองอยากจะออกงงดูหน้างง
กูจะอยู่ตรงไหน
เออทำอะไรไม่ถูกงง
อ้าย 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 อ้อมเสา
แล้ว
อ่ะทีนี้เราเห็นเนาะ
เออ
เฮ้ยทีนี้จริง
มันไม่อ้อมนะเมื่อกี้นะมันผ่าไปเลย
เป่าแต่โดนแล้ว
ไม่ได้
ลูกตกปุ๊บคุณจะเป่า
ใจเย็น
มันอ้อมน้ำเป่าแต่อ้อมนะไม่ใช่ลูกตกปุ๊บไม่เป่า
ลง
ได้แล้วไม่ได้แล้ว ได้เว้ยไม่ได้ไหม
ไม่มา
ได้ก็ได้อยู่อ่ะมันพลิกเน็ตมา
มันพลิกเนตมาไม่ได้อ้อมอ่ะ
สงสารเด็กเลยเด็กมันสาดีใจ มันเงินตีมามันได้อีกอะ
โอ้
เฮ้ย
เป้าไหว
ผู้เล่นคนที่เจ็ด
อย่าคนนั้นละ
ผู้เล่นคนที่เจ็ด
ไหวไหมเนี่ย
โดนัทขยับลงมาโดนัท ยัง
ไอ้เบอร์14จะได้เสิร์ฟอีกแล้วเด้อ ไอ้เบอร์14จะได้เสิร์ฟอีกแล้วนะสอง มันอยู่หน้าแล้ว
มาค่ะ
ดึงข้าง
ใจเย็นใจเย็นลูกเล่นดีแล้ว ค่อยๆค่อยๆ
หลอดไปไหนหมด
เริ่มเก่งแล้วค่อยๆลูก เหนื่อยกินน้ำเลยเนาะ
มึงตะพื้นตะพือเลย กลัวมึงจะสั่นแค่นั้นเราก็ไม่ได้ห่วงกิน กลัวมึงจะ
จริง
เออนี่ก็เล็งกรรมการก็ไม่เป่าสปอนเซอร์
เออดี
เออเลยตอนนี้
อีกตัวนึงไงอีกตัวนึงไอ้14เสิร์ฟ
ดูบอล
ไอ้ยาอะไรไม่ได้ขยันเข้าจังวะ
อะไรไม่รู้ ลมแรง อ่ะมองลูกเนาะ
ไอ้นี่จะเติมอีกไอ้เบอร์14อ่ะ
เออไปเลย
ไปเลยลูกตัดไปเออ ไปเลยลูกไปเลยเออ
เฮ้ยกูเสียววะ
เร็วมึงช่วยหน่อยดิ
ลูกอย่านั่นไม่ใช่
เออมันดีกว่าเข้าไปช่วยมันหน่อย
ไอ้นี่เออน่ะน้องยิ้มอ่ะ เดี๋ยวเจอเจนนี่
เออ ปอ
ข้ามไปเลย ไปไปไป
ปอบอกมาดิไอ้
ไอ้ปอมึงเป็นสไปเดอร์แมนนะ
ไอ้จิ๋วก้นจ้ำเบ้าเลย
ใจเย็นลูก กระโดดอย่างนี้เลย ตามทันตามทัน
เย็น
สวยมาก ยกส่งเลยเมื่อกี้นะ
เฮ้ยมันเสิร์ฟให้น้ำไปเบอร์ว่าเดี๋ยวไอ้เบอร์14 เสิร์ฟอีก
เออ เนี่ยเบอร์14จะเสิร์ฟแล้วเนี่ย
จะเสิร์ฟไปเนี่ยทำเสิร์ฟไม่ข้ามอ่ะ
เออ
เสิร์ฟไม่เสีย
เฮ้ยมันเสิร์ฟแบบนี้เนี่ยมันตะลึงมันไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ย
จะเสิร์ฟเสียขาดอยู่แล้ว
ใจเย็นใจเย็นดอดไว้ดอดไว้
ใจเย็นใจเย็น
เย็น แพ้ไปเถอะเร็ว
เย็น
โอ้ย อ้าว
มันนึกว่าออก เฮ้ยไม่รับ
เด็กกำลังดีดอยู่เลยเมื่อกี้นะลูก
เอาแล้ว14เสิร์ฟแล้วตั้งรับให้ดีเด้อสาดไปเลยเด้อ
ฝั่งนู้นเบอร์เฮ้ยฝั่งนู้นไม่ใช่ข้างแล้วอย่าไปเชื่อ
สาดเลยลูก
ไอ้นี่เสิร์ฟอีกแล้ว
เออสาดเลยนะ สาดเลยลูกสาดไปเลย
มันออกไหมอะ
ออก
ไม่ออกไม่ออก
เราต้องรับ ออกไม่ใช่เหรอเอาการยังไง
ไอ้บอสเปลี่ยน ยังไง
ไม่ออก ไม่ออก
ไม่ออก
ออก เขาเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
บนมาหาแม่ลูก
เจ้า
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้บอสมึงอย่าไปหลอกเขานะ
เจ้าอีกแล้ว
มานั่งนี่มานั่งนี่ลูก
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนพักก่อนพักก่อนไม่ได้กินสปอนเซอร์ไปกำลังดี
พักก่อนไหมหนู
ไม่ใช่สิไม่ใช่เจ้า
ไปเลยลูกไปเลย
ไอ้เบอร์7ไม่วิ่งไปอ่ะ มีน้ำเนี่ย กระโดดปัดเลย
คนนี้ตบเก่ง
เว้ยมันกระโดดเสิร์ฟเลยอะ
เนี่ยคนนี้กำลังเสิร์ฟมันเสิร์ฟดีมากเลย
เบรกไอ้นี่ไม่ได้ เบรกไอ้นี่ไม่ได้
โยนขึ้นไปแล้วก็กระโดดเสิร์ฟ
ใจเย็น
อย่างนี้เลยอะ
เอามองลูกนะสาดไปเลยลูกสาดไปเลย
เฮ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามเลย
สาดไป
ไม่งัดไปทางโน้น
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไม่ออก ไม่ออกครับ กลางเส้นปั้งเลยนะปล่อยเลย
ไปลูกสาดไปเลย
เออนะก็อยากเข้าแต่ไม่ ระเบิดแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเล่นช่วยกันลูกไอ้โบ๊ทอีกแล้วไอ้โบ๊ทมึงก็ไปข้างนะ
บอสระวังเหยียบเส้นนะลูก
ระวังเหยียบเส้นนะโบ๊ท
บอส
มั่งนะโบอส
โบ๊ทระวังเส้นอย่างเดียวเราอะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ไม่ต้องรีบใจเย็นๆเอาให้ได้
ค่อยๆลูก
ดอไว้
ใจเย็น
อย่าประมาท
ไว้ ฉีดเอาโลกใจเย็นโลกมีตังค์กินขนมแล้ว
ขอเวลานอกแล้วขอเวลานอกแล้ว
เราไหลแล้วลง
สามลูก
ไอ้ลูกแรก เดี๋ยวมึงเจอเจนนี่เดี๋ยวมึงเจอเจนนี่
ให้มันยืนเอียง
ไอ้บอสมันยังไม่ข้ามแล้วไม่โดน
สองลูกนี้นะบอส
เอาเปล่าเลย
โบอสใจเย็น
ลูกอะ
ไอ้บอส
ลูก
ห้าลูกเลย
เอาทีละขั้นตอนเอาทีละขั้นตอนเอาทีละขั้น
เดี๋ยว อันนี้ลูกที่สามบอส
เอาน้อยไปก่อนเนี่ย
จบ
ตังปิวหนีเลยอะ
ซ้ายก็ได้ซ้ายลง
เอารับรับระวังรอดูบอล
โอ้ยโดนัทนะ นะต้องเอาไอ้ข้ามนะ
โดนัทเอาลงแต้มนะลูก
โดนัทตามมาทันแล้วใจเย็น
กำลังจะ
ออกลูกเลย
อ๋องงงง
โดนัท
ยังงงอยู่เลย
ไอ้หนูมาเอาลงสีฟ้า
มึงแรงเบาหน่อยสิ
ดูลูกไว้ ยังไม่ตื่นกันเลยวะ โอ้ย เอากินคาราบาวจ้ะมั้งเคยเสิร์ฟดีอยู่นะ
กูจะฉีดซะหน่อยเถอะเซตนี้ชนะ500เด้อ
เส้นละ500แล้ว
ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อย่ากูว่าหายไปหายลงอีก
ไม่เป็นไรบอกปล่อยเต้บอกปล่อยโดนัทโดนัทบอกปล่อยไม่เป็นไรเอาใหม่บอกปล่อยบอกปล่อย
บอกให้ใช้มือไม่ชอบใช้ตีน
ไม่ได้เดี๋ยวรับ
ตัวเลยเหรอ
แพ้แน่
ไอ้ตัวใหญ่เซอร์วิก
ใจเย็นใจเย็นดูลูก
ตั้งใจลูกเล่นไป ใจเย็นๆค่อยๆเล่นลูกใจเย็นๆช่วยกันบอกปล่อยช่วยกัน บอกปล่อยลูกเอาข้าม ระวังเส้นไอ เอาให้ข้ามลูกใจเย็น
เย็น
เฮ้ยลุ้นว่ะไม่กินเส้นกันเลย
เสมอแล้วเสมอแล้วลูก ไอ้หนูสองแต้มสองแต้ม500ลูก
โอ้อุตส่าห์ได้
เขาเปลี่ยนตัว
โอ้ยบอกเริ่มถาม
เสิร์ฟใหม่เสิร์ฟใหม่ลูก
กรรมการลีลา
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ไอ้เสิร์ฟ
โอ้เสิร์ฟแบบเมื่อกี้เลยเสิร์ฟแบบเมื่อกี้ใจเย็น
เออ เออเอา
เกือบจะไม่ไหว
เขาขอเปลี่ยนตัวกำลังดีเลย
เฮ้ยเปลี่ยนมึงที่เราพอจะเติบ
ลูกรับลูกรับห้ามดา
ช่วยกันลูก
วนหลง มันจะปวดตอน
เขาก็ไม่ข้ามหรอกลูก ไม่ข้ามข้าม
เขาไม่ข้าม
ระวังนะระวังนะ
เสิร์ฟไม่ได้แล้ว